มาดูกันต่อนะคะ
ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์แบบนี้ล่ะ กรณีที่ A เกิดและ B เกิด แต่มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกัน ต่างคนต่างเกิด แต่เราอยากรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นยังไง อ่ะ มาดู ถ้าเกิดว่า พี เอ union B โดยที่ถ้าเกิดว่า A เนี่ยมีค่าเป็น
เป็นหนึ่ง สอง สาม B เป็น สี่ จากสูตรใช่ไหมมันจะเป็น
พี เอ บวก พี บี
ลบด้วย P A intersect
B ถูกไหมคะ พี เอ ก็มีเหมือนเดิม พี เอ บวกด้วย พี บี ก็เหมือนเดิม แต่ พี ซี ล่ะ P ที่ A เอ่อ intersect B มันคือส่วนไหนล่ะ มันมีไหม
A กับ B กันที่
เนี่ยมันไม่ซ้ำกันเลย หนึ่ง สอง สาม อยู่นี่ สี่ อยู่นี่ มันไม่ซ้ำกันนะคะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นศูนย์ก็คือไม่มี ดังนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ที่สองอ่าเงื่อนไขของ A และ B เนี่ยไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันอะ พี เอ union B ก็จะมีค่าเท่ากับ พี เอ บวก พี บี นั่นเองค่ะ